ฮ่าฮ่าไปยิงโกะไป ว่าจะเห็นจับเน้ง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 กันเน้งเน้งเน้ง ที่จริงไอเกม Roblox พี่พี่ก็ลองหาศึกษา map ใหม่ใหม่ใหม่ๆดู แบบที่มันมาใหม่
ได้
ๆอืม หา map ใหม่ๆเล่นนะพี่แล้วก็แบบเพิ่มเออแบบเริ่มพร้อมกับคนดูไปเลย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลองอันนี้แป๊บนึง
คนดู
ลองท่าใหม่ในโหมดฝึกแป๊บนึง
ได้ได้ได้ ได้ได้
สักครู่ จะได้เดี๋ยวจะได้ชินมือ
ได้ ให้พี่มันก็เหมือนเดิมอะพี่เหมือนที่พี่เคยแบบแดดแดดไปแล้วใช้ เร็วขึ้นเฉย
ลองดูลองดูโอ้โห ใส่ไข่เนี่ยเฟอร์
ๆเจ้าเจ้า
ขอลองดูหน่อยสิ
อืมเอา
มันจะแตกต่างจากเดิมยังไง ไปก่อนเลย นายจะได้ใช้ท่า
เอาเฮ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ท่าสิ ไม่เอาท่านี้ เอาท่าเฟสสิ
ให้พี่พี่ลองของโอดาก็ได้นะ โอดา
เออนี่แหละที่ต้องการ
อืม
อ้าว อ๋อกอบก่อน อ๋อมันก็แบบ มันแบบอันนี้เลย คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือใช้ต่อเนื่องเลยอ่ะ
ใช่พี่ไม่ดูเร็วขึ้นมันดู smooth ขึ้นเฉยๆไม่มีอะไรเยอะ
อ่า แต่ใช้เยอะแค่สิบบัตรฝึก
เอ้ยแต่มันก็ถือว่าครบอยู่พี่แบบฉี่เร็วๆอ่ะฉี่แบบเร็ว
เออ สวัสดีฮะโนเนม อุ้ยอ่ะ
ปกติถ้าพี่จะฉีกมันจะฉีกช้าตอนนี้มัน delay ทานการใช้ท่ามันอะ
โอเคเข้าใจ สวัสดีครับน้องนกเขาว่า มาหอม
อ่ะ แพ้เลยหยอก พี่เคออกจากโหมดบอกผมเลยอย่าเชิญไป
ออกมาแล้วออกมาแล้ว เชิญมาเลย
อ่าเชิญไปเลย มีคนมีคนเล่นไหม
แฟดเล่นไหมเนี่ย แฟดไม่เล่นแฮะ
อ่ะกดไปเลย
ไป ไปอยู่ที่อื่นแล้วมั้งแฟดอะ
พุทธุหินตับยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซากุระมาร์กเล่นไหมเนี่ยเดี๋ยวชวนอีกคนก่อน
ยิงยิงกันนั่น เชิญมา แล้วก็ ไม่มีอย่ามีถอย
โมโมเล่นไหม
ใช่
ไม่มีเนาะไม่มีกันเล่นกันสองคนนี่แหละมา
กลับไปปะ
ไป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 
อ่ะเพอเพอออก เทียบไปมา
มาครับ
จุดจุด เธอนี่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  นี่ นี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
อืม กดพี่กดในห้องอะไรฮะ ริว
อืม
ริววิ ริวิ อ่านยังไงวะ
ไหน
ชื่อคนกลาง
อืมเรียบร้อยโดนไปซะแล้ว ไหนพี่อ้าวรีวิว
ไงพี่ อ่ารู้จักพี่เครู้จักพี่เคอยู่
โอ้โหสองเซนเตอร์เรียบร้อยอันนี้
อันแน่
รัวๆเลย
โดเจ มาลา
อันนี้รัวๆเลย
มีหาตัวเร็วฟูจิมะก็ได้
โอเคกามิไหม
ฟูจิมะได้อยู่ อีเคได้ได้ได้
เอออย่างน้อยประกบลูกเขาว่าได้
ได้ได้ได้ เดี๋ยวโอดามช่วยปิดให้ แต่ไปทางพี่พี่ช่วยปิดหน่อยเด้อ
ได้ได้ได้
ตัวตัวผมไม่ได้เดินเร็วอะไรขนาดนี้ไม่ใช่เดินแปด โอ้ โอซีโนแวคหนึ่ง ซีโนแวคโอหนึ่งจี้
ซีโนแวคซีโนแวค
คือของ ซีโนแวคไม่ได้มาตรฐานอย่ามาฉีดให้กูไม่อย่าอย่า ไอ อืม ไปฉีดไฟเซอร์ดีกว่าของฟรี
ตึบ
สงสารสงสารผู้ใหญ่เลยพี่เด็กได้ฉีดเอ็นเอเด็กเด็กได้ฉีดไฟเซอร์แต่ผู้ใหญ่ได้ฉีดซีโนแวค ไปแจกให้ทั่วประเทศเลยวะ อืม แต่ก็ดีอยู่ เอาเถอะอ่า เชื่อว่าจำได้
เวีย
มั้งไม่ได้ โอ้โหไวให้เล่นนะ
สวยไอ สวยงามบ้านตะไทย
อืม ดังไปเลยครับพี่น้อง
พี่ประกบนี่เอง ประกบโอ้ได้เอ้ย
ไม่ลง
สวยงาม ทำแต้มเองเลย
ไม่ลง
อุ้ย ประกบโอได้ ลงแล้วลูกสองแล้ว
พี่พี่ดูพี่ดูโลกว่าหน่อยฮัลโหล
สวยครับ
อืมเลไปเลยพี่ดูโลกว่าให้ผมหน่อย เอาเธอนะ เออล้มเลย
แดงเถื่อน โอ้โหขนาดแดงเถื่อนแล้วเนี่ย
แดงเทียน
เออ
เป็นได้เถื่อนเลย
สวยครับผม
โอด่าตบไม่ถึงถ้าตบถึงก็แปลกๆมาพี่มา
โอ้ย วกเข้าในเฉย โอ้โหมันรู้แล้ว
โดนโดนแล้วไม่นะอันติ อันติไปแล้ว
โอ้ ไม่นัดกัน
ผมได้ผมต้องตบหนึ่งให้อะ
ออกจุดหนึ่ง
อ้าวกูตบฝังให้โอเค
เฟดบ้าง
เฟดเอาเวลง
สวยครับ เอื้อเอื้อ
จะตบส่งให้ก็ได้ ไม่โง่เลยเธอ
แดงเถื่อน นี่นะรีบาวเองรีบาวเอง
ดันอยู่
อุ้ยอุ้ยมันรู้แล้วมันรู้แล้ว
แตก
อุ้ย
อ่ะ
ขาวได้ไง
ไม่พี่พี่เดินออกห่างไม่แปลก
สวยครับ
อืมนอนไปเลย
ใครทำแต้มเยอะสุดมา โอ้เสียดายอติ
ว่ะ พี่ค่อยไปติวตัวอื่นก็ได้
ถ้าสตีลตัวทำแต้มเยอะสุดมันจะได้คืนพลังไง
ไอ้เพื่อน
มันรู้มันรู้มันรู้รู้มันรู้แล้ว
เอ้ย เอาไม่อันตีอันตีไม่ได้อ่ะ
มันรู้แล้ว
คือกดไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยฮัลโหล ตบก็ตบไม่ถึงหรอก อืม
ได้ครับผม
ลง นางโดนตบก็ยิงเลยละกัน
บัฟไม่มีใช่ไหม
อันตำแหน่งไม่ถูก
ได้ครับสักครู่นะฮะสวย
ลงลง
เฮ้ยตามลูกหนึ่งตามลูกหนึ่ง
อืม
แดง รีบาวไม่ได้สวยงามเวท
โอ้โห โดนอีก
สวย
ลงโลกลงเถอะเออ
เฮ้ยอ่ะ